สวัสดีครับพี่น้อง พ่อกับผมลุงสอนคนนอนนา พาเลาะครับคือเก่าคือเดิมครับผม มื้อนี้บ่ได้ไปไสครับมื้อนี้อยู่สวนครับผม อยู่สวนทุ่งนาอินทผลัม พอดีมื้อนี้พี่น้องเพิ่น มาเบิงสวนน้ำครับ พี่น้องเพิ่นมาจากอำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีครับผม เพิ่นมาเบิงสวน มาชมมาชิมอินทผลัมครับ เดี๋ยวผมไปพายางไปเบิ่งครับผม
แซ่บแซ่บ
สวัสดีครับพ่อใหญ่
อ่า
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
ซิมเบิ้งหรอวะครับซิมเบิ้งหรอวะเป็นยังไงแน่
แซ่บอยู่
ไม่เป็นอย่างน้อวันนี้หลานหน่อยคือลมเนาะ
แซ่บหวาน
โอ้ยคุบหนูคุบหนู
<laughs>
เอาเอาปิดซิมเบิ้งพ่อใหญ่ปิดซิมเบิ้ง
เออ
ปิดพวกคนไทยนั่นปล่อยไก่
อ่ะที่มันอยู่เบื้องหน้าไหน
ซิมเบิ้งครับหวานบ่
เออ ชิมในเด้อ
เปิด
มาหามามาลูก
เปิดสวนวันที่ยี่สิบเก้าครับผมยี่สิบเก้ากรกฎาคม
โอ้ยหวานหวานหวานกรอบ
คือสุกเต็มที่ครับ
ตีกันนะให้ตีได้จังหน่วยแม่
อีดามาปิดบังเลยนะให้ปูไปทาย
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ
หวานดี
เออนั่งอ้วยหนาไปทางปูผุน
พ่อใหญ่เราว่าแสบเราว่าเราว่าหวานอยู่ว่าสั่น
หวานกรอบ
เดี๋ยวมาเบิ่งพ่อใหญ่นะพี่ครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่
ครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นคุณพ่อ อ่าบุญมีเนาะครับเนาะ บุญมีน้ำพันครับ ซื้อเต็มเต็มเพื่อน หรือว่าหมอแค้นบุญมีครับ ถ้าพี่น้องเขาเคยเบิ่งไอ้ ตลกคณะไอ้เพชรบินทองเนาะครับเนาะก็สิเคยเห็นเพิ่นอีดอกเพิ่นเป็นมือกลอง มือมือมือกลองมือกลองท่อม
ก็แค่น้ำ
แค้นเพิ่นกระเป๋าครับ
เด่นสองอย่าง
เรียนได้ทั้งสองอย่างพ่อใหญ่นั่นว่า
หวานกรอบ กรอบ
ครับ นี่แหละครับ
เปิดสวนวันที่ยี่สิบเก้าเด้อครับ ให้พี่น้องเฮามาชิมเบิง พอกันวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม ครับเปิดสวนพร้อมครับพร้อมให้พี่น้องเฮาเข้ามาชิมมาชมมาสอบมาเซลฟี่มาถ่ายรูปได้ครับ อ่าผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปนี้เนาะครับเนาะมาเบิ่งคลิปผมอยู่ตอนนี้ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ โปรดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ
ติดตามอยู่
โปรดติดตามนะครับ
เดี๋ยวมันสุกกว่านี้สิมาเอาน้ำ
แต่มันสุกกว่านี้สิมาติดตามไหม
อ่าตอนนี้แซ่บอยู่บนแซ่บแห้ง มีรสหวานหน่อยหนึง
ติดตามช่องช่องไม่นะครับเด้อ ช่องไอ้ ลุงสอนคนนอนนาพาเลาะ
อืม
หรือว่าลุงสอนคนนอนนาหาอยู่หากินคนเดียวกันครับ
หวานกรอบ อินทผลัมจ้ะ
ครับนี่คุณแม่แม่ใหญ่ผมเองครับเพิ่นว่าหวานกรอบเพิ่นว่า
แซ่บ
แซ่บอร่อย
หวานกรอบแซ่บจ้า
ว้าว
เอาเอาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะโปรดติดตามกันอีกคลิปหน้าต่อไปเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะกับพาพี่น้อง มาเบิงสวนครับ
อ่า
พอดีพี่น้องเพิ่นขึ้นมาจากอำเภอสิรินธรเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮานี่ล่ะ
เพิ่นก็อยากเห็นนี่แหละแน่บ่ทันเคยเห็นจักเทื่อ
ครับ เพิ่นว่าบ่เคยเห็นเพิ่นว่าพ่อใหญ่
เมื่อเราไปตอนซ่อนผู้โลเลยกินหน่วยมันพร้อม แซ่บดี หวาน
ปลากันย่างมาก
เดี๋ยวสิมาอุดหนุนมันสุกก่อน
มื้อเช้าก็กระทา
อ่าคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ